น้ำกระเจี๊ยบ นำดอกกระเจี๊ยบมาแกะเมล็ดออกล้างน้ำให้สะอาด ใช้ประมาณ 2-3 ดอกก็พอค่ะ ใช้เวลาต้มประมาณ 2-3 นาที พอให้สีของดอกกระเจี๊ยบเปลี่ยนเป็นสีแดงอ่อนๆค่ะ ท่านไหนที่ต้มเครื่องดื่มดื่มเองนะคะ ปริมาณน้ำที่ใช้ต้มเราจะไม่ใช้เยอะเป็นหม้อค่ะ เพราะว่าเราจะดื่มเป็นครั้งคราวนะคะ ดื่มเป็นบางวันไม่ได้ดื่มทุกวันค่ะ แล้วก็ไม่ได้ดื่มทั้งวันด้วยนะคะ ฉะนั้นเราจะใช้ปริมาณน้ำเพียง1แก้วเท่านั้นค่ะ จะใส่น้ำตาลหรือไม่ใส่น้ำตาลก็ได้นะคะ ท่านไหนอยากเพิ่มความหวานสักเล็กน้อย สามารถใส่น้ำตาลได้ค่ะ ปริมาณครึ่งช้อนชา สำหรับผู้ป่วยโรคไตท่านไหนที่มีเบาหวานร่วมด้วยนะคะ สามารถใช้เป็นน้ำตาลทรายเทียม หรือน้ำตาลทรายไม่ขัดสีได้ค่ะ ปริมาณครึ่งช้อนชา ถ้าชอบดื่มเย็นๆ สามารถใส่น้ำแข็งเพื่อเป็นการเพิ่มความสดชื่นได้ค่ะ แต่เดี๋ยวนี้นะคะ เขาก็จะมีเป็นแบบสำเร็จรูปขายค่ะ ซึ่งจะมีความเข้มข้นแล้วก็มีความหวานมากๆเลยนะคะ ไม่แนะนำให้ทานในปริมาณที่เยอะเกินไป แล้วก็ไม่แนะนำให้ทานบ่อยนะคะ อาทิตย์ละ1ครั้ง 2 อาทิตย์ครั้งพอได้ค่ะ อะไรที่ทานเยอะเกินไปบ่อยเกินไปก็ไม่ดีอยู่แล้วนะคะ จะเป็นการไปเพิ่มของเสียให้กับร่างกาย และถ้ายิ่งไตเราเสื่อมด้วยแล้ว ก็จะไม่สามารถขับของเสียออกได้หมด จะทำให้ไตเราเสื่อมลงอย่างรวดเร็วได้ค่ะสำหรับผู้ป่วยโรคไตระยะ 3B ระยะ 4 ระยะ 5 ในการที่จะดื่มน้ำนะคะ เราก็ต้องคอยสังเกตตัวเองด้วยค่ะ ว่าตอนนี้ปัสสาวะของเรายังออกมาปกติหรือไม่ ถ้าปัสสาวะเริ่มออกมาน้อยและมีอาการบวม เราก็ต้องมีการจำกัดการดื่มน้ำด้วยนะคะ สำหรับวันนี้รินฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ